สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้พาไปกิน แต่กล้วยมีความลับมาบอกจำได้ไหมคะว่าเราเคยรีวิววิกติดกาวสำหรับคุณผู้ชายที่หัวล้านกันไปแล้ว
แล้วใครครับที่หัวล้าน
พี่บูมค่ะ หลังจากรีวิวจบไปแล้วมีคนทักเข้ามาในเพจเยอะเลยค่ะ ว่าถ้าไม่ได้หัวล้านทั้งหัว แต่เป็นหัวตัว M หรือหัวเถิกใช้วิกติดกาวได้ไหม วันนี้กูเลยจะมารีวิวให้ดูค่ะ
เชื่อไหมล่ะผมใส่วิกติดกาวไปดำน้ำมาลดีฟ10 วัน วิกไม่หลุดเลย ใครอยากทดสอบความทนทานของวิกติดกาวก็มาเรียนดำน้ำที่โรงเรียนอุดรสกูบ้านะครับ
เดี๋ยวก่อนแล้วรอบนี้จะมาติดหัวใครเนี่ย
หัวกล้วยเองค่ะ ความลับที่ไม่เคยบอกใครเลย
เอามาให้จะให้ดูครับว่าจริงๆหัวของคุณกล้วยครับผมมันก็เต็มดีเนาะแต่ว่าถ้าสมมติเวลาที่เสยขึ้นหรือเวลาไปว่ายน้ำดำน้ำแล้วตัดผมสั้นนะครับนี่ครับมีรูอยู่นี่คือรูนี้ท่านได้แต่ใดมา
รูนี้เป็นอุบัติเหตุตอนเด็กๆค่ะ ที่ล้มแล้วหัวฟาดพื้นมันก็เลยหัวแหว่งแล้วผมไม่ขึ้นอีกเลย
แต่จริงๆนอกจากรูแบบนี้เมื่อกี้ที่กล้วยบอกนะคนที่แบบหัวเถิกหัวล้านนะกล้วยไม่ได้หัวเถิกนะครับแบบเว้าเข้าไปอย่างนี้นะก็สามารถเอามาติดเป็นชิ้นได้เหมือนกันเนาะ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผมแท้ฐาน PU นะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องวัดขนาดผมที่แหว่งให้ช่างไปก่อนนะคะ
อันนี้มันมาใหญ่เกินไปนะเพราะว่าของกล้วยเนี่ยแหว่งแค่ประมาณเซนเดียวเองแต่ว่าเขาตัดมาให้เนี่ยน่าจะประมาณ2เซนเพราะฉะนั้นเราต้องมาตัดแต่งกันก่อนเนาะ
และในเซตนะคะเราก็จะได้กาวสำหรับติดวิกผมโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งกาวตัวนี้นะคะเป็นกาวที่ใช้ติดวิกโดยเฉพาะนะคะ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะไปใช้กาวลาเทคหรือใช้กาวตาช้างมาติดเนี่ยไม่ได้นะคะ
อย่างแรกครับเราก็จะมาวัดหัวของคุณกล้วยก่อนนะครับก็จะเป็นรูตรงนี้นะประมาณขนาดประมาณเนี่ยครับเท่านิ้วโป้งผมนะก็ประมาณ1เซน เราก็มาตัดกันเลยครับ
นี่ค่ะ แล้วตอนนี้ของกล้วยก็ตัดออกมาเสร็จแล้วนะ ก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ค่ะ และสำหรับราคานะคะ ขนาด 1 ตารางนิ้วค่ะ พร้อมเซ็ตกาวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ
อย่างแรกครับเราก็จะทากาวก่อนครับโดยเอา cotton bud นะครับจุ่มลงไปในขวดกาวนะแล้วก็จริงๆอ่ะเวลาเราติดอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องติดกาวเยอะกาวเยิ้มนะครับติดบางๆลงไปบนตัวแผ่น PU ตรงนี้ครับแล้วก็อย่าเพิ่งทาลงไปบนหัวทันทีนะนี่เราทาไว้อย่างนี้นะแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วระหว่างที่รอกาวฝั่งนั้นแห้งนะครับเราก็จะเอากาวนะครับมาทาบนหัวคุณกล้วยตรงรูตรงนี้นะส่วนใครที่อยากจะติดพื้นที่ใหญ่ๆนะครับก็แนะนำว่าอาจจะโกนผมออกสักหน่อยนึงก่อนนะครับก็จะทำให้ติดได้ง่ายขึ้นนะครับรอสักประมาณ5นาทีนะครับให้รู้สึกว่ากาวมันแห้งนะครับยิ่งชิ้นเล็กเนี่ยต้องยิ่งรอนานนะครับยิ่งให้กาวเกือบแห้งเลยนะครับแล้วเราก็เอามาติดเลยครับ โชะ นี่ครับ ก็กดลงไปนะฮะ นี่ครับหลังจากติดเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหเนียนจนหาไม่เจอเลยนะก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งสระผมอย่าพึ่งโดนแชมพูนะครับสักประมาณ1วันนะแต่ว่าจากที่ติดไปเนี่ยครับสมมติเราจับเนี่ยดึงเนี่ยตึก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 ไม่หลุดแล้วนะ แล้วก็ผมที่ยาวเกินมานะครับเราก็ทำการตัดออกครับ นี่ฮะแค่นี้เองครับก็เนียนๆไปกับผมจริงแล้ว
มาลองเสยกันดูนะคะว่าเราจะหาตรงที่ผมเราแหว่งเจอไหม
เออว่ะไม่เห็นเลย <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ติดแบบนี้แล้วเพื่อนๆคงสงสัยกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะว่าแล้วจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ถ้าหากว่าเป็นชิ้นเล็กๆแบบที่กล้วยติดแบบนี้นะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ 5-7 วันค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบหัวพี่บูมอย่างเงี้ยก็จะอยู่ได้นานถึงเกือบเดือนเลยค่ะแล้วถ้าหากว่าหลุดล่ะคะทำยังไงง่ายๆมากๆเลยค่ะสำหรับชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ติดกาวกลับเข้าไปใหม่ค่ะแล้วกาวที่เขาให้มานะคะก็สามารถใช้ได้หลายครั้งมากๆเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเคล็ดลับที่กล้วยเอามาบอกในวันนี้นะคะเดี๋ยวกล้วยจะใส่ contact ไว้ให้ข้างล่างค่ะและอย่าลืมนะคะไม่ได้มีแค่เฉพาะติดผมแหว่งเท่านั้นวิกสำหรับผู้ชายที่หัวโล้นทั้งหัวเราเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใครที่สนใจค่ะและสำหรับวันนี้นะคะอ้ออย่าลืมนะคะตอนนี้มี TikTok แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยและสำหรับใครที่ชมผ่าน YouTube นะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยค่ะและสำหรับวันนี้เรื่องสวยเรื่องกล้วยให้กล้วยแนะนำค่ะวิกติดกาววิกช่างโม